มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวก่ำข้าวก่ำ ข้าวดอกไอ้ไม้พี่น้อง คือเดียวกับอันดอกอัญชัน อยู่โคกอยู่ป่าอยู่ดงเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ฮู้ก็บ่กล้ากินเนาะ มันเป็นยาง ดอกสีม่วง ไผบ่ฮู้ก็บ่กล้าเก็บเด้อพี่น้องเด้อ มันเกิดอยู่โคกอยู่ดงเด้ออันนี้ แล้วเราเอามา มาย่องหรือเอามาปั่นแช่น่ะกับข้าว แล้วก็สิออกมาเป็นสีนี้ ข้าวก็สิออกมาเป็นสีนี้พี่น้องเอ้ย แล้วเราก็มาคลุกกับมะพร้าวกับหยังแซ่บ น้ำมะพร้าวน้ำตาล คือข้าวก่ำแหละพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็เจ้าบ่ค่อยเฮ็ดข้าวก่ำเนาะ แต่ข้าวก่ำก็เจ้าบ่ค่อยได้ดำละ ตามท้องตลาดก็จะมีเป็นข้าวก่ำปลอมซะส่วนใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ข้าวก่ำปลอม แช่ไว้คืนหนึ่งหรือว่าสามชั่วโมงก็นึ่งได้ แต่ที่ค่อยแช่ไว้ทั้งคืน มันจะเข้าไปซึมเข้าไปข้างในเลย ดอกอันนี้ อยู่โคกอยู่ดง แต่แต่ก็หาสิเคยกินเด้อพี่น้องเด้อ เคยเห็นและเคยกินเนาะ มา บ้านพี่น้องมีบ่แบบนี้ ถ้าเคยกินก็บอกแหน่เด้อ เขาเอิ้นว่าดอกหยังเนาะ เคยเคยกินก็บอกแหน่เด้อ พิมพ์มาบอกแหน่เด้อ มันสิออกดอกเดียวแบบนี้แหละพี่น้อง บ่มีใบเด้อ ต้นนี้บ่มีใบ ออกมายืนต้นแบบนี้เลย ถ้ามีโอกาสเห็นอยู่โคกเดี๋ยวจะแต่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ มันสิออกเป็นหมู่เลยแหละพี่น้องเอ้ย มันสิออกเป็นหมู่ๆเลย ใครเคยเห็นบ้านไผมีทักบอกหน่อยเด้อ สิได้เอิ้นชื่อดอกมันถูกเนาะ บ้านข้อยก็บ่จักดอกหยังดอกข้าวก่ำดอกอัญชันนี่แหละ ข้อยเอิ้นน่ะ ต้นเดียวนี่ข้อยดึงทั้งรากทั้งโคนมาเลยพี่น้อง ต้นเดียวเห็นบ่ ย้านเป็นยาอยู่รากมันก็ได้ แต่เราบ่รู้เนาะ ต้นมันก็โดขึ้นแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นดอกเลยได้ งามพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่ในโคกแล้วงาม มามากินกันเด้อบัดนี้ แซ่บนำสาวแตเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆหวาน เฮามักหวานเฮาก็ใส่หวาน เฮามักมักมักหวานน้อยเฮาก็ใส่น้อย ขาวๆนี่คือมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินอันนี้ก็อิ่มแล้วนี่พี่น้อง